ช่างเด่น PSI วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาเยือนถิ่นเมืองเก่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถ้าใครมาต้องไม่พลาดที่จะไหว้พระวัดใหญ่ชัยมงคล และใกล้ๆวัดใหญ่นี้เรามีร้านอยุธยาแซทเทลไลท์เปิดให้บริการอยู่
ร้านอยุธยาแซทเทลไลท์ให้บริการติดตั้งจานดาวเทียมกล้องวงจรปิดเครื่องปรับอากาศตั้งแต่เวลา 8 โมงถึง 1 ทุ่ม ในเขตพระนครศรีอยุธยาทั้งจังหวัดเลยครับผม
แม้ชีวิตลำบากก็ยังพยายามหาทางให้ตัวเองนั้นได้เรียนหนังสือ ไม่ว่าจะต้องทำงานหนักและก็เรียนไปพร้อมๆกัน ช่างรบก็ไม่เคยหวั่นเพราะความใฝ่เรียนทำให้ช่างรบเรียนจนจบปริญญาตรีในที่สุดค่ะ
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็ศึกษาหาความรู้ด้านอื่นด้วยนะครับ ทุกๆอย่างที่เราอยากรู้เราจะศึกษาตลอดเวลานะครับสำคัญที่สุดนะครับแนวความคิดพอได้ความคิดเสร็จมีความรู้ เราจะมองเห็นโอกาส โอกาสนั้นบางทีอาจจะมองมันเล็กมากหรือไวมากเราก็จะมองเห็นโอกาสนั้นเพราะว่าเรามีทั้งความรู้และความคิดมันก็ทำให้เรามีโอกาสยืนอยู่ณจุดนี้ได้ครับ
ร้านอยุธยาแซทเทลไลท์มีลูกค้าเดินเข้าออกร้านตลอดทั้งวัน จนอดสงสัยไม่ได้เลยค่ะว่าอะไรกันนะ ที่ทำให้ลูกค้าไว้วางใจที่จะมาใช้บริการกับช่างรบ
ตัวเราเองเราต้องมี ความรู้รอบด้านถามว่ารอบด้านคืออะไรศึกษาราคาศึกษาสินค้าที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook เว็บไซต์กลุ่มไลน์ก็ช่างนะครับ ลูกค้าจะศึกษามาหมดแล้วในการคุยเราก็ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ที่จะคุยกับเขาด้วย
นอกเหนือจากการคอยอัปเดตข้อมูลความรู้ใหม่ๆแล้ว ช่างรบยังเข้มงวดมากๆกับการเป็นช่างที่ได้มาตรฐาน ไม่ใช่เฉพาะช่างรบคนเดียวนะคะ แต่หมายถึงทีมงานทุกคนของร้านอีกด้วย
เรื่องมาตรฐานเนี่ยถามว่าซีเรียสมากสำหรับตัวผมเองนะครับเราทำเองเราได้ตามมาตรฐานถือเป็นเรื่องปกติมากนะครับทีนี้ในเคสเดียวกันถ้าเกิดลูกน้องเราไป ก็เหมือนกับเจ้าของร้านไปเลยนะครับ ลูกค้าอุ่นใจได้เหมือนกันเพราะว่าช่างผ่านมาตรฐานจากเจ้าของร้านมันจะมีฉายาตั้งแต่สมัยเรียนนะครับคำลบมาก็ครบไปบ้านไหนถ้าเกิดคำลบไปเนี่ยครบทุกอย่างถามปัญหาได้ทุกอย่างติดตั้งได้ทุกอย่างนะครับคำลบมาก็ครบครับ
ช่างรบเป็นตัวอย่างที่ดีของข้อคิดที่ว่า อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว แต่จงทำตัวเป็นน้ำค่อนแก้ว หากเราไม่หยุดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และคอยเติมเต็มความคิดดีๆให้กับตัวเองอยู่เสมอ เมื่อโอกาสมาถึง เราก็พร้อมที่จะคว้าโอกาสนั้น และทำให้มันประสบผลสำเร็จได้อย่างมั่นใจค่ะ